สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปหวยฮานอย VIP เย็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือเย็นนี้นะครับ ผมคิดหลักหน่วย ร้อยสิบหน่วยได้ตามนี้นะครับ สามตัวบนนะฮะ วิธีการจับเลขก็จับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาเขียนต่อกันนะครับ รอเรือคือร้อย สอเสือคือสิบ นอหนูคือหน่วยนะครับ ร้อยสิบหน่วยอย่างเช่น สามเจ็ดสาม สามเจ็ดสอง สามแปดเจ็ด สามเก้าหนึ่ง สามศูนย์สอง ประมาณนี้นะครับ จับสลับก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราชอบนะครับ เจ็ดแปดสอง เจ็ดห้าสาม เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง แปดแปดสาม แปดเจ็ดสอง แปดห้าเจ็ด แปดเก้าสอง แปดศูนย์หนึ่ง ลองดูนะครับ จับเลขไหนก็ได้ครับที่เราชอบนะครับ ถ้าเป็นเลขสองตัวบนหรือสองตัวล่างก็จะจับที่สอง สองบรรทัดล่างคือสิบกับหน่วยนะครับ ก็ได้ดังนี้นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง แปดสาม แปดสอง แปดเจ็ด แปดหนึ่ง ห้าสาม ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง วันนี้เลขประจำวัน เก้าสามเจ็ด นะครับ มีเก้านะครับ มีสาม มีสามนะครับ มีเจ็ด เจ็ดครบทุกหลักเลยก็ไม่แน่นะครับ เลขเจ็ด สองตัวบนล่างผมจับให้ตามนี้นะครับ ซื้อได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ลองจับเองดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ดวงใครดวงมันนะครับ เรามี เรามีโชคกับเลขไหน หรือว่าเลขไหนเคยให้โชคเราก็ลองเอาเลขนั้นมาเสี่ยงดวงดูนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สอบ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ